สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับรายการเส้นทางกีฬาของเรานะครับพาท่านผู้ชมมายืนอยู่ที่สนามฟุตบอลของโรงเรียนสุรวิทยาคารจังหวัดสุรินทร์ครับวันนี้เดี๋ยวเราตามมาดูกีฬาฟุตซอลกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวช่วงท้ายรายการเนี่ยก็จะมีบรรยากาศงานช้างประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช้างเตะฟุตบอลมาฝากท่านผู้ชมด้วยวันนี้เรียกได้ว่าจะได้ชมทั้งกีฬาคนและก็กีฬาช้างเลยนะครับเพราะว่าจุดเด่นของจังหวัดสุรินทร์ซอฟต์พาวเวอร์สุรินทร์ก็คือเรื่องช้างนั่นเองครับเดี๋ยววันนี้เราจะได้ไป ดูช้างกันแล้วก็ไปดูเด็กเล่นกีฬากันนี่คือโรงเรียนประจำจังหวัดอันดับหนึ่งของเมืองสุรินทร์ครับเดี๋ยววันนี้รายละเอียดติดตามได้ในรายการเส้นทางกีฬาครับ วันนี้รายการเส้นทางกีฬาของเรานะครับไม่ได้มาคนเดียวครับมีมือปืนซ้ายขวาหวังเฉาหมาหั่นมาด้วยชื่ออะไรครับผม
ชื่อกล้องครับ
น้องก้องชื่อจริงชื่อ
ธนพัฒน์บุญนิธิครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเล่นชื่อเพียวครับ
น้องเพียวชื่อจริง
เด็กชายพีรพลเทียมเลิศครับ
พีรพลเทียมเลิศนะครับผมอ่าก็เป็นนักเรียนโรงเรียน
สุรวิทยาคารครับ
จังหวัด
สุรินทร์ครับ
สุรินทร์นะจังหวัดสุรินทร์นี่อยู่ภาคอะไรครับ
ภาคอีสานครับ
ตอนบนหรือตอนใต้
ตอนใต้ครับ
อ่าโอเค จังหวัดสุรินทร์ของเรามีอะไรดีครับ
ช้างครับ
อ่าช้างของเราลักษณะเด่นเป็นยังไงครับ
ตัวใหญ่ครับ
แสนรู้
แสนรู้ครับ
ฉลาด
ฉลาดครับ
ฉลาดกับผมป่ะครับ
ฉลาดกว่าผมครับ
โอ้โหโอเคและ ขนมของอร่อยที่สุรินทร์มีอะไรบ้างครับ
มีหลายอย่างครับ
มีหลายอย่าง มีอะไรบ้างครับ
กะละแมครับ
อ่ากะละแมอยู่ที่ไหน
ที่สุรินทร์ครับ
อ่าที่สุรินทร์นะเรามาสุรินทร์ก็ต้องกินกะละแมสุรินทร์นะครับ วันนี้ครับรายการเส้นทางกีฬานะครับพาท่านผู้ชมเดินทางมาที่โรงเรียนสุรวิทยาคาร จังหวัดสุรินทร์ครับวันนี้ก็ได้ดารารับเชิญครับหวังเฉามาหั่นน้องก้องกับน้องเพียวนะครับผมมาร่วมเป็นพิธีกรเอ่อเปิดรายการด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะได้ไปทำความรู้จักกับ ทีมกีฬาของโรงเรียนสุรวิทยาคารนะครับก็มีเด่นๆทั้งกีฬาฟุตซอลกีฬารักบี้นะครับ ทีมกีฬาของเรานี่อะไรเก่งที่สุด
อ่าฟุตฟุตบอลครับ
ฟุตบอลด้วยแล้วก็อะไรอีก
ฟุตซอลครับ
ฟุตซอลครับอ่าน้องเป็นนักกีฬาไหมครับ
เป็นครับ
นักกีฬาอะไรครับ
ฟุตบอลครับ
ฟุตบอลนะไม่ใช่ดีดลูกแก้วใช่ไหม
ไม่ครับ
<laughs> โอเค เล่นตำแหน่งไหนครับ
แบ็คขวาครับ
แบ็คขวาเคยเล่นเป็นประธานบริษัทไหมครับ
ไม่เคยครับ
อ่านะแต่เต้าไปวันวันหน้าจะได้เป็นตำแหน่งประธานบริษัท โอเค เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดนะครับ เราจะติดตามได้ในรายการเส้นทางกีฬา วันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญทั้งสองคนครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับอ่าโอเคตั้งใจเรียนนะ
น้องจีนค่ะ
น้องจีนนะครับ เป็นคนจีนไหมครับ
เป็นคนไทยค่ะ
เป็นคนไทยนะ แล้วพูดภาษาอะไรได้บ้างครับ
ภาษาไทยได้ค่ะ
เขมร
นิดหน่อยค่ะ
นิดหน่อย สวัสดีภาษาเขมร
ซัวสะเดยค่ะ
ตัวเลยกินข้าว
หกบายสี่บายค่ะ
อ่าฉันรักคุณ
บองสลันเนียง
ไม่ธรรมดาจริง มาทางด้านนี้กันบ้าง Good morning คนไทยหรือเปล่า
คนไทยค่ะ
คนไทยเหรอชื่อน้องอะไรครับ
ชื่อเอเชีย
น้องเอเชียทำไมหน้าหน้าตาแบบนี้ต้องยุโรปนะ เป็นลูกครึ่ง
ลูกครึ่งอเมริกา
โอ้อเมริกันเป็นเด็กลูกครึ่งอเมริกันไทย คุณแม่เป็นคนสุรินทร์
ค่ะ
อ่าพูดภาษาอะไรได้บ้าง
ภาษาอังกฤษแล้วก็ไทยค่ะ
เขมร
เขมรฟังออก
ฟังออกเลยโหความสามารถสุดยอดจริง อ่าโรงเรียนสุรวิทยาคารของเราเนี่ยมีความโดดเด่นเรื่องอะไรบ้างไหนบอกเป็นภาษาอังกฤษได้ไหม
Everyone kind and cute.
อืมโอเค แล้วจังหวัดสุรินทร์ของเราเนี่ยมีมีแหล่งท่องเที่ยวอะไรบ้าง มีอะไรดีบ้าง ลองพูดภาษาอังกฤษ
Um, have elephant and food.
เชิญเชิญชวนนักท่องเที่ยวทั่วโลกมาเที่ยวสุรินทร์
Everyone that wants to come visit Surin. Surin is very beautiful and people around Here very kind and happy, like everyone.
โอเค เก่งมาก ขอบคุณน้องๆทั้งสองคนครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เชียร์เก้าครับ
เก้าเบอร์เบอร์อะไรครับ
สิบสองครับ เบอร์สิบสองเหมือนกันครับ
อยู่ห้องเดียวกันเหรอ
เพื่อนกันครับ
มั่นใจไหมมั่นใจไหม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมครับ
แน่นอน
แน่นอนครับ
นี่มั่นใจไหมครับ
มั่นใจครับ
เชียร์เบอร์อะไรครับ
เบอร์สิบสองครับ
เบอร์สองโอเคมอยู่มอะไรครับ
มห้าแล้วครับ
มห้าแล้วนี้มาเชียร์น้องคนไหนพิเศษครับ
น้องดิวครับน้องดิว
เบอร์อะไรครับ
เบอร์ยี่สิบแปดครับยี่สิบแปด
วันนี้มั่นใจว่าชนะไหม
สามแต้มครับสามแต้ม
แน่นอน
ครับผม
ขอสู้ๆนะ
ครับผมขอครับ
ตอนนี้อยู่กับอาจารย์ท็อปครับก้องภพพินเขียวคุณท็อปสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างวันนี้เดินทางมาเหนื่อยไหมครับเด็ก
เหนื่อยมากครับ สี่ร้อยกว่าโลครับ
ๆโอ้แล้วแมตช์ก่อนหน้านี้ไปแข่งที่ไหนมาปะ
ไปโอกาเน่มาครับ
ไปโอเคมาก็คือเด็กก็คือก็
ไม่ได้หยุดเลยครับ
ไม่หยุดเลยนะครับ
เดินทาง
แต่ส่วนใหญ่ก็แทบทุกทีมนะเขาก็มีโปรแกรมการแข่งขันแต่ว่าเอ่อวันนี้ก็เดินทางมาไกลด้วยแล้วเป็นไงบ้างสภาพความฟิตของน้องๆมีใครบาดเจ็บมีใครอะไรไหม
ใช่ ไม่มีใครบาดเจ็บครับ แต่อาจจะมีอาการล้า
ล้าอ่ากรอบๆเลยนะ
ใช่ครับ เพราะเดินทางไกล
อ่าแล้วน้องๆก็อายุยังน้อยด้วย
ใช่ครับ
วันนี้เด็กๆเป็นไงบ้างตื่นเต้นไหมได้มาสุรินทร์เป็นครั้งแรก
ตื่นเต้นครับ นอนไม่ค่อยหลับครับเมื่อคืน
เอาเมื่อคืนนอนที่ไหน
โค้ชก็นอนไม่หลับนี่ข้างบน
นอนไม่หลับอ๋อแต่ตื่นเต้นนะ
ใช่ครับตื่นเต้น
วันนี้เราเป็นทีมเยือนด้วยเล่นกับเจ้าบ้านด้วย
ใช่ครับ
วันนี้เราวางแผนยังไงในการเล่น
ก็ ต้องรัดกุมที่สุดครับ
อ่า
ต้องแต่ต้องเอาแต้มกลับไปให้ได้ครับเพราะว่าตั้งใจกันมาแล้วครับ
อืม
เดินทางมาไกลครับ
อืมเป้าหมายในลีก ยู สิบห้า ของเราปีนี้
โอ้โหก็กลางตารางก็โอเคครับปีนี้
อ่าเพราะว่าน้องๆมารวมตัวกัน
เพราะว่าน้องๆเพิ่ง ใช่เพิ่งรวมตัว
แล้วก็โปรแกรมชุกด้วย แข่งนู้นแข่งนี้แข่งนู้นแข่งนี้เด็กๆก็นะแล้วก็ต้องเรียนหนังสือด้วย
ใช่ครับ
นะครับ ก็เป็นกำลังใจนะให้กีฬาอ่างทองโชคดีในการแข่งขันครั้งนี้แล้วก็โชคดีในการแข่งขันลีก ยู สิบห้า ขอบคุณครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวมาคุยกับผู้ที่เดินทางมาเยือนกันบ้างครับ โรงเรียนกีฬาอ่างทองนั่นเองอ่างทองสวัสดีครับ
ครับ
ชื่อน้องอะไรครับ
ชื่อพีมครับ
น้องพีมชื่อจริงเด็กชาย
เด็กชายชัยพลโชคดีครับ
วันนี้เป็นไงบ้างเดินทางมาเหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยครับ
มาสุรินทร์เป็นครั้งแรก ได้ไปเที่ยวอะไรมาบ้าง
ไม่ได้เที่ยวครับ
ยังไม่ได้เที่ยวเลยวันนี้มาแข่งกีฬาเดี๋ยวแข่งเสร็จเดี๋ยวค่อยไปเที่ยว วันนี้เจอกับเจ้าบ้านสสุรวิทยาคารเป็นไงมีความมั่นใจขนาดไหน
ความมั่นใจเต็มร้อยครับ
ทีมเราฟิตแค่ไหนฟิตแค่ไหน เดินทางมาเหนื่อยไหม
เหนื่อยครับ
เหนื่อยโอ้แล้วจะสู้เขาไหวเหรอ
ไหวครับ
ไหวแน่นะ โอเค สู้ๆนะครับสามแต้มไหมวันนี้
สามแต้มแน่นอน
หรือแต้มเดียวพอ
สามครับ
อ่ะสามโอเคโชคดีสวัสดีครับ อยู่มอะไรกันครับเนี่ย
อยู่มสองค่ะ
อยู่มสองค่ะ
อ่าชื่ออะไรครับ
ชื่อไข่มุก
ไข่มุกนะครับผม
ชื่อเบตตี้ค่ะ
เบตตี้เป็นลูกครึ่งแน่นอนเบตตี้เป็นลูกครึ่ง
อิตาลีค่ะ
อืมนะโอเคนี่สวยสวยที่สุดในสุรวิทยาคาร <laughs> พูดภาษาอิตาลีได้ไหมอิตาลีอ่าอิตาลีว่าแล้วต้องมามุกนี้นะครับผม
ฟอนค่ะ
น้องฟรอนต์วันนี้มาเชียร์เชียร์ใครเป็นพิเศษ
แอมบู
แอมบูวันนี้มาเชียร์ใครเป็นพิเศษ
แอมบู
เชียร์แอมบูอ่ะแอมบูเป็นเพื่อนสนิทกันเลยไหม
ก็สนิท
ห้องเดียวกัน
ค่ะ
แล้วน้องฟอนต์อ่ะเชียร์ใคร
เชียร์ทุกคนค่ะ
เชียร์ทุกคนนะมีใครเป็นเพื่อนสนิทในทีม
ก็ปีเตอร์ค่ะ
ปีเตอร์นะโหเด็กโรงเรียนนี้เนี่ยเขามีแต่ชื่ออินเตอร์นะแพตตี้บ้างปีเตอร์บ้างฟอนต์บ้างแต่เรานี่ไข่มุกอยู่คนเดียวเลย ไปเปลี่ยนเป็นเพร์ลน้องเพร์ลนะโอเคไหมวันนี้มั่นใจนะว่าทีมเราจะชนะ
ก็มั่นใจอยู่
แล้วรู้ไหมว่าเขายังไม่เคยชนะใครมาเลย
รู้ค่ะ
แต่ว่าวันนี้เล่นในบ้านนะ เชียร์เยอะๆนะเชียร์ดังๆเลยนะ
ค่ะก็เชียร์สุราวิทยาคารด้วยนะคะ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับตอนนี้ครับเราก็มาอยู่กับทีมเจ้าบ้านนะครับวันนี้มีโปรแกรมการแข่งขันไอมาเน่ไทยแลนด์ ยู สิบห้า ครับนี่คือน้องใหม่นะครับที่มาจากรอบคัดเลือกภาคอีสานคือเป็นแชมป์ภาคอีสานครับแล้วก็ได้ผ่านไปเล่นในลีกใหญ่ของไอมาเน่รุ่น ยู สิบห้า นะครับก็คือเจ้าภาพวันนี้ครับสุรวิทยาคารจังหวัดสุรินทร์เองเดี๋ยวเราไปคุยกับผู้เล่นแต่ละคนกันเลยอ่าสวัสดีครับน้องๆครับยืดอยู่เลยยืดอยู่เลยสวัสดีครับเป็นไงบ้างอาจยืดไปค้างไว้ค้างไว้ค้างไว้เป็นไงบ้างวันนี้มั่นใจขนาดไหนในฐานะเจ้าบ้าน
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ฮะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะร้อยเปอร์เซ็นต์นี่คือ
ชนะครับ
ชนะแน่นอนนะวันนี้กำลังใจเต็มเปี่ยม
ครับ
วันนี้มีใครมาเชียร์บ้าง
มี
ที่ที่บ้านมาป่ะที่บ้าน
มาครับ
ใครมาบ้าง
มีพ่อครับ
พ่ออย่าให้เสียนะอย่าให้เสียนะอ่าโอเคอ่ามามามาน้องอะไรครับน้องอะไรครับ
ชื่อก้าวครับ
น้องก้าวนะครับวันนี้เป็นไงบ้างความความพร้อมในฐานะเจ้าบ้าน
เต็มร้อยครับ
สามแต้มแรกต้องมา
ใช่ครับพร้อมเก็บสามแต้ม
ต้องเก็บสามแต้มให้ได้นะโอเค มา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 ผู้รักษาประตูมาเลยมาเลยสวัสดีครับผมน้องอะไรครับ
ชื่อปีเตอร์ครับ
ปีเตอร์ปีเตอร์ forty-five ป่ะปีเตอร์เป็นลูกครึ่ง
ไม่ครับ
<laughs> ปีเตอร์วันนี้ปีเตอร์สุ clean sheet ไหมวันนี้
ต้อง clean sheet ครับ
ไม่โดนยิงแน่นอน
ครับในบ้าน
สามแต้มต้องเอานะ
เอาครับ
โอเคอ่ะโอเคฝากเป็นกำลังใจเดี๋ยวมาดูกันว่าสุรวิทยาคารจะทำได้ตามความมั่นใจหรือเปล่าไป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  ก็ตอนนี้ ตอนนี้น้องๆก็กำลังฝึกซ้อมกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวกำลังจะลงสนามแล้วนี่จะเป็นการเล่นในบ้านครั้งแรกแล้วก็ตั้งใจจะเอาสามแต้มแรกให้ได้นะครับเป็น ทีม ที่มาจากแชมป์รอบคัดเลือกภาคอีสาน ตอนนี้น้องๆทุกคนก็แบบตั้งใจมากนะกำลังแบบเคร่งเครียดเลยเพราะว่า เล่นต่อหน้ากองเชียร์ด้วยเดี๋ยวเราไปชมเกมเกมการแข่งขันกัน
เกมเริ่มครับ เกมเริ่มครับสำหรับไอเปเน่ไทยแลนด์ฟุตซอลลีกยูสิบห้า สองพันยี่สิบสี่ครับระหว่างโรงเรียนสุรวิทยาคารพบกับโรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทองครับขึ้นมาครับสุรวิทยาคารครับ ยังตั้งบอลอยู่ครับ ขอขึ้นหลังมาครับลูกนี้ยัดเข้าตัวเป้าอ่างทองดักได้อ่างทองขึ้นมาด้านซ้ายลูกนี้ยิงลูกนี้ติดเซฟแล้ว ได้ประตูสกัดได้ครับสุรวิทยาคารโอ้โห โอกาสแรกเป็นของโรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทองครับ มาดูครับสุรวิทยาคาร ณัฐพัฒน์ครับเอาเสียให้อ่างทองขึ้นมาอนันตยศลูกนี้เรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโอ้โหออกนำแล้วโรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทอง อยู่ที่บอลเป็นอาชีรวิทย์บินทชัยครับ มาเท้าซ้ายลูกนี้เรียบร้อย สองศูนย์ เจ้าเดิมคนเดิมครับอนันยศกระบูดปูนครับโอ้โห รัฐวิทย์ศรีรักษาครับอยู่ที่บอล เสียให้สัญญาณ ไหลมาติดบล็อกเท้าซ้ายยิงยังติดบล็อกครับแล้ว รัฐวิทย์ครับคืนหลังกลับมาให้วรายุทธ งัดโด่งขึ้นมา อ่างทองดักได้แล้วเข้ามาที่สุภกรติดเซฟครับโอ้โห
โตกลับมาอย่างไวเลยครับ
มาอ่างทองขึ้นมาอีกทีนึงโดนลูกนี้มุสีบอกพี่แสนอัพไม่เอาครับแล้วสุร
สามประตูสามหนึ่ง
มีตัวซ้ายตัวขวาเลือกไปให้เป่าตั้งไหลมาเรียบร้อย
บอกแล้วมันมีพลังแฝง
โอ้นี่ครับบอกแล้วครับ ดูภาพช้าครับไหลมาให้สุปกรณ์เยาวลักษณ์ครับ
สนามแตกเลยครับลูกนี้
โอ้ลูกนี้ มาแล้วครับสุระสุภกร สุภกร ไหลมาถึงเรายิงลูกนี้เรียบร้อยครับโกล
บอกแล้ว เต้นเต้นแล้วเต้นแล้วเต้นแล้ว
สองประตูต่อสองครับโอ้โห จบภาพช้าครับสุภกรไหลมาจับครึ่งหนึ่งทียิงลูกนี้เสียบเสาเข้าไปครับ ลาวิคารครับสายยกขึ้นมาถึงแล้วอีกลูกนี้โอ้เป๋าตังครับ เราก็จบเกมครับครึ่งแรกขึ้นนำไม่ได้ครับศิลปินคารครับเสมอกับโรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทองสองประตูต่อสองครับ โอ้โห ชมกันต่อในครึ่งหลังนะครับ ครึ่งแรกมีฝั่งละสองสกอร์นะครับเสมอสองสองครับ
นะพี่นะ
ใช่เป็นอ่างทองนำสองศูนย์และสุรวิทยาคารตามตีเสมอเป็นสองสอง
สุระก็อยากมีแต้ม ในบ้านเนาะ
เอาครับสามคะแนนอย่าให้แผ่วครับอย่าให้แผ่ว
อ่างทองนั่งเงียบเลย
อ่างทองมาคนเดียวอ่ะเนี่ยกองเชียร์อ่างทองอ่ะ
แต่อยู่คนเดียว นั่งเงียบเลย
ขอเสียงกองเชียร์อ่างทองหน่อยเร็ว โอ้โหมีมีมี ต่อมาอ่างทองจะจ่ายให้เพื่อนครับติดบล็อกยกมาครับเป๋าตังลูกนี้โอ้ชนคานครับพี่น้องอีกทีนึงไม่โดนครับ โอ้โห เกือบจะขึ้นนำเป็นครั้งแรกของพวกเขาครับศิลวิทยาคารครับ โอ้ตวัดซ้ายลูกนี้ไปชนคานครับรัฐวิทย์ศรีรักษาเอาขวายิงยัดไปดักได้ครับอ่างทองพาขึ้นมาครับ อ่างทองโยกขวามาแล้วไหลต่อยิงลูกนี้เรียบร้อยไหมไม่ได้ครับโอ้โห
ใครเห็นก็ว่าเข้า
โอ้ผู้ใดเห็นก็ว่าเข้าครับลูกนี้
โอ้โห ขนาดคนพากย์ยังบอกว่าเรียบร้อย
โอ้นึกว่าเรียบร้อยแล้วตาย
ตาย
โอ้ย
สายตาไม่ดีซะแล้ว
โอ้จอกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับ โอ้ยังอยู่ที่ สองสอง ครับอ่างทองดักได้อีกรอบไหลต่อมาโล่งๆแล้วยกลูกนี้ติดเซฟครับแล้ว หัวทิ้งเลยครับ
เอาแล้ว
เราเป็นบอล
เข้าทางซะด้วย
ก่อนอาร์หนึ่ง
แล้ว
ดีลูกนี้ไม่ผ่านครับ เราอีกทียังไม่ได้ครับโอ้ ลุยต่อครับสุระขวางมาติดบล็อกแล้วยังได้อยู่จะเทิร์นหนีอ่างทองสวนบ้างครับพาขึ้นมายาวไปแล้วครับยกอีกทีหนึ่งไม่ได้ครับเกี่ยวลูกนี้ติดธนกฤษธนกิจ ไหลต่อครับ ภานุพงศ์ ภานุพงศ์จิ้มขวาลูกนี้ติดเซฟซ้ำอีกทีเซฟสองทีแล้วก็เรียบร้อยเลยครับประตูที่สามของโรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทองครับ
เซฟแล้ว
โอ้โห เซฟแล้วครับเซฟจนสุดแล้วครับ อาชิรวิทย์ครับภาพช้าครับปัดได้แล้วนะครับจังหวะแรกตามซ้ำยังปัดได้แต่บอลไปชนคานครับใจเจ้ากรรมครับโอ้โห นี่ครับยิงจังหวะแรกปัดไม่พ้นครับ เข้าทางอาชิรวิทย์ยิงอีกทีนึงครับชนคานไหลเข้าไปครับ อ่างทองนำสามสองครับ
เหลือเวลาเนี่ยหันไปดูเวลาเหลือหนึ่งนาทีสี่สิบวินาทีครับ
จะทันไม่ทันครับสุรวิทยาคาร วันนี้พวกเขาก็สู้ได้ดีโอกาสเยอะนะครับส่วนใหญ่แล้วก็ยิง
ได้มาดีมากครับ
ใช่ครับยิงไม่ผ่านธนกิจสอนส่งครับ ขึ้นมาครับณัฐพัฒน์ขอนโพณัฐพัฒน์จิมคืนหลังครับ ไหลมาจะยกมาครับเป๋าตังมาอีกรอบเป๋าตังครับไหลลูกนี้แรงแล้วเข้าขวายิงติดโอ้โห ต้องเร่งแล้วครับสำหรับสวค กองเชียร์ตะโกนให้ยิงครับจะหนีมาเสียบอลให้อ่างทองยิงซ้ายลูกนี้ติดบล็อก แล้วก็จบเกมครับโอ้โหไม่ทันครับ เป็นโรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทองครับเฉือนเอาชนะโรงเรียนสุรวิทยาคารครับ
สาม
ประตูต่อสองครับโอ้โหเกมนี้ถือว่าทำได้ดีครับสุดมันเลยครับ
เป็นที่น่าเสียดายนะครับน้องๆสบคสุรวิทยาคารนะครับถึงแม้ว่าวันนี้ได้เล่นในบ้านนะครับแต่ก็พยายามเต็มที่ครับแต่ก็ที่สุดแล้วก็ต้องเป็นทางด้านโรงเรียนกีฬาอ่างทองที่เอาชนะไปได้ด้วยประตู สามประตูต่อสองนะครับมาเสียประตูขึ้นนำในช่วงนาทีสุดท้ายครับ แต่ก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับ น้องๆสบคต่อไปแล้วก็ขอชื่นชมโรงเรียนกีฬาอ่างทองด้วย
สนุกค่ะแต่แต่รู้สึกอยากขยายโกให้ใหญ่ขึ้น
น้องๆคือ มือมือโกฝั่งตรงข้ามแข็งมากค่ะ แต่น้องๆก็เก่งมากเหมือนกันค่ะ ก็พี่เชื่อว่าน้องๆน่าจะทำเต็มที่ทำสุดความสามารถแล้วผลมันจะออกมาเป็นไงก็ไม่ต้องกังวลนะ แล้วก็ไม่แล้วก็ถ้ามันแพ้หรือว่ามันชนะยังไงก็ไม่เป็นไร พี่ว่าเราเก่งแล้วเพราะว่าถ้าพี่ยังทำไม่ได้เลย เราทำได้เราเก่งมากๆ
ครับท่านผู้ชมครับและนี่ก็เป็นอีกครั้งนะครับที่ทีมงานรายการเส้นทางกีฬาของเรานะครับได้มีโอกาสมาเยือนเมืองสุรินทร์ครับแล้วก็ได้มาที่โรงเรียนสุรวิทยาคาร ซึ่งเป็นโรงเรียนประจำจังหวัดของจังหวัดสุรินทร์นะครับตอนนี้ผมอยู่กับท่านผู้อำนวยการสมศักดิ์บุญโตสวัสดีครับท่านผอครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ได้มีโอกาสเป็นเจ้าภาพจากการแข่งขันกีฬาฟุตซอลเป็นไงบ้างครับ
อ๋อครับก็รู้สึกว่าเป็นเกียรตินะครับที่มีโอกาสได้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันนะครับกีฬาฟุตซอลเนื่องจากว่าเรามองว่าลูกๆของเรานะครับส่วนหนึ่งนี่ก็ชอบเล่นแล้วก็ชอบดูอยู่แล้วนะครับแล้วก็กีฬานี่ผมมองว่ามันเป็นพื้นฐานของการที่จะพัฒนาลูกๆนะครับทั้งทางด้านร่างกายทั้งทางด้านจิตใจนะวันนี้เรามองว่าเรามีโอกาสที่จะได้เป็นเจ้าภาพมันก็ทำให้เด็กๆเราอย่างน้อยวันนี้น้องๆนะครับที่ไม่มีโอกาสที่จะได้ไปเล่นเขาก็มีโอกาสที่จะได้ชมการแข่งขันนะครับไม่ว่าเรื่องของการตัดสินเรื่องของสปิริตของนักกีฬาเรื่องของฝีเท้าของนักกีฬานะครับที่มาจากทั่วประเทศนะครับวันนี้ก็มองว่าเด็กๆที่อยู่สุรวิทยาคารมีทั้งนักกีฬามีทั้งกองเชียร์ที่จะไปให้แรงแรงใจแล้วก็แถมยังเด็กที่ไม่ได้มีส่วนร่วมก็จะได้ไปเชียร์ไปให้กำลังใจจะได้ไปเรียนรู้ในเรื่องของการแข่งขันในเรื่องของทักษะการเล่นกีฬาฟุตซอลแล้วก็เรื่องของการตัดสินเรื่องของไอสปิริตของนักกีฬาครับ
ผมอีกหนึ่งชนิดกีฬาที่ถือว่าเด็กของสุรวิทยาคารนี่โดดเด่นเป็นเบอร์ต้นๆของเมืองไทยก็คือกีฬารักบี้
ครับ
ตอนนี้ได้ผ่านเข้าไปเล่นในกีฬาเยาวชนแห่งชาติแล้วด้วย
ครับอันนี้ก็คือนะครับเพิ่งกลับมานะครับไปแข่งขันเพื่อคัดเลือกเป็นตัวแทนภาคสามนะครับของกีฬาเยาวชนก็วันนี้ก็เด็กเราก็ คือได้รางวัลชนะเลิศนะครับเป็นตัวแทนในการที่จะไปต่อนะครับอันนี้ก็เป็นอีกกีฬาหนึ่งนะครับที่ลูกๆนักเรียนแล้วก็เป็นเอกลักษณ์หรือเป็นอัตลักษณ์ ของโรงเรียนสุรวิทยาคาร ครับ
ครับผม ช่วงนี้ที่เราเดินทางมาเนี่ยก็เป็นช่วงที่มีงานช้างประจำปีของจังหวัดสุรินทร์พอดีนะครับก็เป็น กิจกรรมเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ระดับโลกเลยมีคนไทยคนต่างชาติหลายประเทศทั่วโลกเดินทางมาให้ความสนใจเด็กๆของเราก็มีส่วนร่วมที่จะเข้าไปช่วยงานนี้ด้วยใช่ไหมครับ
โอ้มีครับอันนี้ก็เมื่อวานก็มีทีมงานเกาหลีนะครับนอกจากจะมาจัดแข่งขัน cover dance แล้วยังมาดูงานอยู่ที่โรงเรียนวันนี้ลูกๆเรานี่เป็นเขาเรียกว่ามัคคุเทศก์น้อยนะครับในการให้การต้อนรับนะครับแขกนะครับฝรั่งหลายคนนี่สามารถที่จะสื่อสารเนี่ยเป็นภาษา อังกฤษได้นะครับนะก็เด็กๆในโรงเรียนก็ออกไปช่วยงานนะครับมีจิตอาสานะครับวันนี้ก็มีนะครับก็เห็นอยู่ตามงานช้างนั่นแหละที่เด็กที่มีป้ายแล้วก็ใส่เสื้อสีขาวๆที่ตัวเล็กๆนั่นแหละคือลูกๆนักเรียนโรงเรียนสุรวิทยาคารครับที่เป็นทีมจิตอาสาครับ
ครับก็ถือว่าเป็นเป็นลูกหลานเมืองสุรินทร์ที่มีโอกาสได้เข้าไปมีส่วนร่วมนะครับในการต้อนรับนักท่องเที่ยวแล้วก็ได้ร่วมกิจกรรมสำคัญสำคัญของจังหวัดก็จะทำให้เด็กๆได้เกิดความภาคภูมิใจในบ้านเกิดของตัวเอง
ครับมีทักษะเกิดทักษะได้สื่อสารกับ ฝรั่งแล้วก็มีความภาคภูมิใจและอย่างน้อยก็เราก็เป็นเจ้าภาพที่ดีนะครับในการต้อนรับนะครับ
ในฐานะที่เป็นคนสุรินทร์เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนประจำจังหวัดสุรินทร์ด้วยมีอะไรอยากจะสื่อสารไปถึงท่านผู้ชมทางบ้านที่อยากจะเดินทางมาท่องเที่ยวเมืองสุรินทร์ไหมครับครับ
โอ้ครับผมเมืองสุรินทร์นี้เป็น เมืองน่าเที่ยวนะครับอยู่ชายขอบอยู่ติดกับกัมพูชานะครับมีในเรื่องของศิลปะและวัฒนธรรมนะครับที่เป็นเอกลักษณ์ที่เป็นอัตลักษณ์นะครับวันนี้ก็อยากจะเชิญชวนนะครับหลายท่านที่อาจจะไม่เคยมาเมืองสุรินทร์ไม่เคยเห็นเมืองสุรินทร์ช่วงนี้ก็เป็นเรื่องของเทศกาลงานช้างนะครับก็อยากจะเชิญชวนให้ท่านมาเที่ยวมาชมนะครับนะมาดูนะครับมีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับไม่ว่าลายผ้าไหมไม่ว่าพวกเครื่องเงินหรือผ้าไหมต่างๆนี่มีเรียกว่ามีชื่อในระดับประเทศนะครับอันนี้ก็อยากจะเชิญชวนนะครับพี่น้องที่อาจจะไม่เคยมาเมืองสุรินทร์นะครับมาเยี่ยมชมนะครับพวกเราชาวสุรินทร์ยินดีต้อนรับนะครับเป็นอย่างยิ่งครับ
ครับผมก็ถือโอกาสนะครับเชิญชวนคนไทยนะครับมาเที่ยวจังหวัดสุรินทร์นะครับเพราะว่าตั้งแต่ผมมาเนี่ยผมก็เจอน้องๆโรงเรียนสุรวิทยาคารนะครับเดินอยู่ตามที่ต่างๆในเมืองสุรินทร์ก็สามารถสอบถามข้อมูลการท่องเที่ยวในเมืองสุรินทร์เขาได้เลยเพราะว่าเด็กๆก็มีความรู้พื้นฐานในเรื่องของถิ่นฐานบ้านเกิดตัวเองนะครับสามารถที่จะแนะนำกล้าพูดกล้าคุยกับนักท่องเที่ยวกล้า กล้าแสดงออกนะครับให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเกิดความประทับใจในเด็กๆและเยาวชนที่สุรินทร์นะครับก็บอกได้ว่าที่ไหนสวยที่ไหนอาหารอร่อยของฝากเป็นยังไงนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณท่านผอ.สมศักดิ์เป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับได้เห็นทักษะความสามารถของนักกีฬาโรงเรียนสุรวิทยาคารแล้วนะครับเดี๋ยวช่วงต่อไปไปชมความสามารถในเชิงกีฬาของน้องช้างเมืองสุรินทร์กันครับ ครับวันนี้ก็หมดเวลาของรายการเส้นทางกีฬาลงแล้วนะครับอย่าลืมหาเวลาว่างในการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดีของท่านทุกคนแล้วก็อย่าลืมนะครับหาเวลาว่างมาเที่ยวมาขี่ช้างที่เมืองสุรินทร์กันวันนี้ผมและทีมงานต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ